สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องนะครับทางที่อยู่ทางบ้านเรียกเข้ามานะครับ มาดูณัฐพงษ์ฟาร์มนะครับ ฟาร์มนี้เลี้ยงทุกอย่างครับ <laughs> ยกเว้นเลี้ยงตัวเอง <laughs> ไม่ว่าจะเป็นครับปลานะครับ ปลานี้ก็ไม่ได้เลี้ยงธรรมดานะครับ เลี้ยงให้เข้ามาลักมาขโมยไปกิน มีห้องน้ำห้องสุขานะครับ ใคร
ตอนนี้เข้ามายังเลย
ใครปวดขี้ปวดอะไรก็แวะมาขี้ได้ครับไม่เสียตังค์นะครับเนี่ย สวนเกษตรนี่มีต้นกล้วยครับ นี่ครับนั่นปลูกหนักๆคือหญ้าคานะครับ ปลูกให้รกเฉยๆนะครับ ไม่ได้ใช้ประโยชน์นะครับ ไอ้ต่อน้ำนี่ไม่ได้ต่อทำอะไรนะต่อรถพวกหญ้าพวกปรสิตในพื้นดินนะครับนี่ นี่ครับดูรถของเขาครับมีรถคู่ชีพครับดาด้าคู่ใจนะครับ มีพนักงานหนึ่งท่านด้วยกันนะครับ ผมยามว่างก็ทำกิจกรรมเพื่อกศนครับ เวลาทำงานส่วนมากทำในผับครับผม ครับเวลาลูกไปโรงเรียนก็ส่งงานที่กลางถนนนะครับ นี่โอ้ไม่กลัวรถชนกันเลยครับ ณัฐพงษ์ฟาร์มครับผม